พาชมไผ่รวกหวานลายเสือครับลายเสือภูหลวงนะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามนะครับปลูกโชว์ ปลูกไว้ชื่นชมความงาม ปลูกไว้ทานหน่อดิบนะครับทานหน่อสดได้ สวยงามมากๆครับชุดนี้ รวกหวานลายเสือภูหลวงนะครับเพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์ เง่าพันธุ์ใหญ่ๆก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย สวยงามมากๆเลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่สวยงาม รวกหวานลายเสือภูหลวงนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรสายตรงมาเลยนะครับโทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์มาได้เลย สำหรับท่านที่สนใจต้นพันธุ์นะครับ เง่าพันธุ์ใหญ่ๆ ต้นพันธุ์สวยๆนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ 0939654964 โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจที่จะปลูก ไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงนะครับหรือว่าต้นพันธุ์เง่าพันธุ์ตอพันธุ์ใหญ่ๆ ก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย สวยงามนะครับรสชาติกรอบหวานอร่อยเหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ สวยงามพิเศษมากๆเลย ตอพันธุ์เง่าพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ 0939654964 สำหรับต้นพันธุ์สวยๆของไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวง สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ